สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจโลกของ ESPHome กันเราจะอิงจากเอกสารอย่างเป็นทางการของเขาเลยนะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจว่าESPHome นี่มันคืออะไรกันแน่ทำอะไรได้บ้าง แล้วทำไมมันถึงน่าสนใจ โดยเฉพาะกับคนที่สนใจพวกสมาร์ทโฮมหรือชอบประดิษฐ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ DIY เองนะครับ ผมดูดูแล้วความเป็นไปได้มันเยอะมาก น่าสนใจจริง ๆ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันเลยว่าแก่นของมันน่ะจริง ๆ คืออะไร แล้วก็ความสามารถหลักๆ มีอะไรบ้างนะคะ โดยดูจากข้อมูลต้นทางของเขาโดยตรงเลยค่ะ
โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ESPHome เนี่ยตกลงมันคืออะไรครับ
ค่ะ ตามเอกสารนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นระบบที่เอาไว้ควบคุมไมโครคอนโทรลเลอร์พวกตระกูล ESP266 ESP322 ที่ฮิตฮิตๆกัน หรือแม้แต่ RP2040 ของ Raspberry Pi ก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีชิปอื่น ๆ อีก
อ๋อ ครับ แล้ววิธีการควบคุมนี่คือยังไงนะครับ
จุดเด่นเลยคือ เรากำหนดค่าการทำงานต่างๆ ผ่านไฟล์ที่เรียกว่า YAML ค่ะ ซึ่ง YAML เนี่ยมันอ่านค่อนข้างง่าย คือไม่จำเป็นต้องลงไปเขียนโค้ด C++ ซับซ้อนเสมอไปก็ได้ค่ะ
เข้าใจละ ก็คือแทนที่จะเขียนโค้ดโปรแกรมยาวๆ เราก็แค่เขียนไฟล์ config บอกว่าอยากให้มันทำอะไร แบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ไอการใช้ YAML เนี่ย มันเหมือนการเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะคะ คือจากเดิมที่อาจจะต้องเป็นโปรแกรมเมอร์จ๋าๆ ถึงจะเขียนโค้ดให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานได้เนี่ย พอมาใช้ YAML มันกลายเป็นว่า เราแค่กำหนดค่าแบบว่า บอกว่าอยากได้อะไร อยากให้ทำงานยังไง คนที่ไม่ใช่สายเขียนโค้ดลึกๆ ก็เข้ามาสร้างโปรเจกต์เองได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ มันลดกำแพงทางเทคนิคไปได้มากเลย
อืม ฟังดูดีเลยครับ ทำให้คนเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ แล้วความสามารถหลักๆ ของมันล่ะครับ มีอะไรที่แบบว้าวๆบ้าง
ค่ะ จุดแข็งแรกที่เขาเน้นเลยก็คือเรื่อง automation หรือระบบอัตโนมัตินะคะ หลักการมันจะง่ายๆเลยคือ ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น อันนี้คือ trigger นะคะ และตรงตามเงื่อนไขนี้หรือ condition ก็ให้ทำสิ่งนั้น ซึ่งก็คือ action เราสามารถสร้างเงื่อนไขการทำงานอัตโนมัติที่ซับซ้อนได้ในตัวอุปกรณ์ ESPHome เองเลย ไม่ต้องพึ่งระบบภายนอกก็ได้ค่ะ
โอ้โห เจ๋งครับ คือตัวอุปกรณ์มันคิดเองได้ระดับหนึ่งเลย แล้วเรื่อง connectivity หรือการเชื่อมต่อล่ะครับ
อันนี้ก็ครบเครื่องมากค่ะ รองรับทั้ง Wi-Fi มาตรฐานอยู่แล้ว มี Ethernet ด้วยสำหรับบางบอร์ด แล้วก็มีบลูทูธหรือ BLE ที่ทำได้หลายอย่างมากค่ะ
หลายอย่างนี่ยังไงบ้างครับ
ก็เช่นเป็น BLE Beacon คือส่งสัญญาณออกไปให้คนอื่นรู้ หรือเป็น Client ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ BLE อื่น ๆ หรือเป็น Tracker คอยสแกนหาอุปกรณ์ BLE รอบ ๆ ก็ได้ หรือจะตั้งตัวเองเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้คนอื่นมาเชื่อมต่อก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจคือ Bluetooth Proxy ค่ะ ช่วยขยายสัญญาณ BLE ในระบบ Smart Home อย่าง Home Assistant ได้ด้วย
โอ้โห ทำได้เยอะจริง ๆ ครับเรื่องบลูทูธ แต่เหมือนที่ดูในเอกสารแล้วจะเน้นมาก ๆ เลยคือเรื่อง Hardware Integration ใช่ไหมครับ การเชื่อมต่อกับฮาร์ดแวร์ต่าง
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เหมือนเป็นหัวใจสำคัญของ ESPHome เลย คือความสามารถในการรองรับฮาร์ดแวร์ที่หลากหลายมาก ๆ ค่ะ
ๆ ครับ ผมเห็น list แล้วแบบเยอะจริงจังมาก อย่างพวกเซ็นเซอร์นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
โอ้ เยอะมากค่ะ ตั้งแต่เซ็นเซอร์พื้นฐานที่ใช้กันบ่อยๆ อย่างวัดอุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศ พวก BME 280 DHT อะไรพวกนี้นะคะ
ครับ พวกนี้คุ้นเคยกันดี
แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่เฉพาะทางขึ้นมาหน่อย เช่น วัดคุณภาพอากาศ มีทั้ง CO2 พวก MHZ 19 SCD4X หรือวัดฝุ่น PM อย่าง PMS 2003
มีวัดระยะทางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งแบบอัลตราโซนิกที่ใช้คลื่นเสียง หรือแบบ IR Optical Laser อย่าง VL53 L0X วัดค่าไฟฟ้าก็มีนะคะ พวกใช้ CT Clamp หนีบสายไฟ หรือชิป INA 219 PZEM วัดกระแสแรงดันพลังงานได้เลย
วัดแสง วัดการเคลื่อนไหวก็มีครบ
ค่ะ วัดแสงก็ BH 1750 TSL 2561 วัดการเคลื่อนไหวก็ Accelerometer อย่าง MPU 6050 หรือที่น่าสนใจช่วงหลังๆ คือพวก Presence Detection ที่ใช้ M millimeter wave radar อย่าง LD 2410 อันนี้จะตรวจจับการมีอยู่ของคนได้แม่นยำกว่า PIR ทั่วไปค่ะ
โหละเอียดมากครับ มีวัดน้ำหนักด้วยนี่ครับ HX711
ใช่ค่ะ ต่อกับ load cell ได้เลย
แล้วนอกจากเซนเซอร์ที่วัดค่าเป็นตัวเลขแล้ว มีพวก binary sensors ด้วยใช่ไหมครับ ที่เป็นแค่เปิดปิด
มีค่ะ ก็พวก Input ง่ายๆเลย เช่น ต่อกับสวิตช์ธรรมดาผ่าน GPIO หรือพวกแผงสัมผัสอย่าง TTP 229 หรือตัวอ่านการ์ด NFC RFID พวก PN 532 RC 522 ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ
ส่วน output actuator หรือพวกส่วนแสดงผล ส่วนทำงานล่ะครับ คุมอะไรได้บ้าง
ก็เยอะอีกเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่คุมไฟ LED ธรรมดา ไปจนถึง LED แบบระบุตำแหน่งได้ที่เรียกว่า addressable LED อย่าง WS 281 นะคะ ซึ่งตรงนี้เอกสารเขาแนะนำให้ใช้คู่กับ IMT ของ ESP32 นะคะ มันจะเสถียรกว่า
อ๋อ มีเทคนิคด้วย
ค่ะ แล้วก็คุมไฟหรี่ได้ คุมสวิตช์รีเลย์ผ่าน GPIO ได้ แสดงผลบนจอต่างๆ ก็ได้ค่ะ ทั้ง LCD จอ e-paper ที่ประหยัดไฟ หรือแม้แต่ LED Matrix อย่าง Max 219
คุมมอเตอร์ก็ได้ด้วย
ได้ค่ะ ทั้ง Servo Motor หรือ Stepper Motor ก็มี component รองรับค่ะ
ทีนี้พอมีฮาร์ดแวร์เยอะแยะขนาดนี้ มันคุยกันยังไงครับ ผ่านช่องทางไหน
ค่ะ ตรงนี้ก็คือเรื่อง Interfaces หรือช่องทางการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์นะคะ ESPHome ก็รองรับมาตรฐานหลักๆ ที่ใช้กันค่ะ อย่าง I2C กับ SPI อันนี้เป็นที่นิยมมากสำหรับชิปบนบอร์ดเดียวกัน หรือโมดูลใกล้ ๆ กัน มี UART สำหรับการสื่อสารอนุกรมทั่วไป หรือแม้แต่ CAN bus ที่มักใช้ในรถยนต์ หรือในงานอุตสาหกรรมที่ต้องการความทนทานต่อสัญญาณรบกวนสูงๆ ก็ยังรองรับค่ะ การรองรับ interface พวกนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เราเลือกต่อฮาร์ดแวร์ได้หลากหลายมาก ๆ
เข้าใจแล้วครับ มันทำให้เราผสมผสานอุปกรณ์ได้เยอะขึ้น แล้วการทำงานร่วมกับระบบอื่นๆล่ะครับ หรือ integration เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ ESPHome เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า Native API ที่ออกแบบมาให้คุยกับ Home Assistant ได้โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ คือถ้าใครใช้ Home Assistant ดูแล้วก็คือสะดวกเลย
ใช่ค่ะ แทบจะ plug and play เลย ตั้งค่านิดหน่อยก็เชื่อมกันได้แล้ว แต่ถึงไม่ได้ใช้ Home Assistant ก็ต้องห่วงค่ะ เขายังรองรับ MQTT ด้วย
MQTT นี่คือมาตรฐานกลางๆของ IoT ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ MQTT มันเหมือนเป็นภาษากลางแบบเบาๆ ที่อุปกรณ์ IoT นิยมใช้คุยกัน ทำให้เราสามารถส่งข้อมูลจาก ESPHome เนี่ย ไปเข้าระบบ Smart Home อื่น ๆ หรือแพลตฟอร์ม IoT เจ้าอื่นได้หมดเลย ไม่ได้ผูกติดกับ Home Assistant อย่างเดียวค่ะ มีความยืดหยุ่นสูง
ฟังดูแล้วครบเครื่องมากครับ ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ การเชื่อมต่อ แล้วในแง่การใช้งานจริงๆล่ะครับ มีอะไรช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นไหม
มีค่ะ อย่างแรกที่สะดวกมาก ๆ คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่าน Wi-Fi หรือที่เรียกว่า OTA
อ๋อ ไม่ต้องถอดบอร์ดมาเสียบสาย USB ทุกครั้งที่แก้โค้ด
ใช่ค่ะ กดอัปเดตผ่านหน้าเว็บหรือผ่าน Home Assistant ได้เลย สะดวกมาก แล้วก็มีเครื่องมือช่วยตอนพัฒนาหรือตอนแก้ปัญหาด้วยค่ะ อย่าง Logger เอาไว้ดู log การทำงานแบบ Real Time ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือมี Error ตรงไหน หรือจะเปิด Web Server บนตัว ESPHome เองเลยก็ได้ เอาไว้ดูสถานะหรือสั่งงานง่ายๆ ผ่านหน้าเว็บค่ะ
ดีเลยครับ ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นเยอะ ผมเห็นในเอกสารเขามีส่วนที่เรียกว่า Cookbook ด้วย อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อค่ะ ส่วน Cookbook นี่เหมือนเป็นรวมสูตรสำเร็จ หรือตัวอย่างโปรเจกต์ที่ใช้งานได้จริงอะค่ะ เขาจะมีตัวอย่างโค้ด YAML มาให้เลย เช่น อยากทำระบบควบคุมประตูโรงรถ ต้องต่อยังไง เขียน YAML ยังไง หรืออยากทำนาฬิกาแสดงเวลา แสดงอุณหภูมิบนจอ OLED ก็มีตัวอย่างให้ดูเอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะ เป็นไอเดียเริ่มต้นที่ดีค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เหมาะกับคนเริ่มต้นด้วย สรุปแล้วนะครับ จากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ESPHome เนี่ยก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ ทรงพลังแล้วก็ยืดหยุ่นมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะสร้างอุปกรณ์ IoT หรืออุปกรณ์ Smart Home แบบเฉพาะทางแบบ DIY จริง ๆ การที่มันใช้ YAML นี่ก็ทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ยังรองรับฮาร์ดแวร์ที่ซับซ้อนการเชื่อมต่อที่หลากหลายได้อยู่
ถูกต้องเลยค่ะ มันเปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์อุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะตัวของเราจริง ๆ ซึ่งอาจจะไม่มีขายสำเร็จรูปในท้องตลาดก็ได้นะคะ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ความเป็น Open Source ของมัน ซึ่งตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Open Home Foundation ด้วย อันนี้ก็หมายความว่ามีชุมชนคอยช่วยกันพัฒนา มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็น่าจะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อย ๆ ในระยะยาวค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นก่อนจะจบกันไป ผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังหน่อยนะครับว่า ด้วยความสามารถในการต่อเซ็นเซอร์ ต่ออุปกรณ์ต่างๆ ที่มันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย มีอุปกรณ์เฉพาะทางชิ้นไหนที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาด้วย ESPHome เพื่อแก้ปัญหา หรือตอบโจทย์อะไรบางอย่างในชีวิตประจำวันของเรา ที่มันไม่เหมือนใครได้บ้าง หรือว่ามีเซ็นเซอร์ตัวไหนใน list ที่เราคุยกันไป ที่แบบจุดประกายไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจเป็นพิเศษขึ้นมาบ้างไหมครับ ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ